ทำอย่างไรเราจะ up skill re skill คนที่ทำงานอยู่เดิมเนี่ยให้ทันกับเทคโนโลยี วิธีหนึ่ง มหาลัยก็เปิดเอง ทำ non degree อะไรเอง แต่ case study จริงๆ จะมีน้อย และเราต้องไปขอความร่วมมือกับภาคเอกชน ก็ได้เนี่ยสยามพิวัตรซึ่ง พูดง่ายๆ เรื่องอาคารนี่อาคารภาคธุรกิจของเขามีเกือบทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าร่วมมือกัน แล้วสามารถบริหารจัดการได้ดี อันนี้ก็เป็นการช่วยเพิ่มสมรรถนะคนในประเทศ ถ้า รัฐบาล อนุมัติเรื่องเช่า เก้าสิบ ปี เก้าสิบเก้า ปีอะไรเนี่ย มันจะมีโครงการก่อสร้างขึ้นอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้น บุคลากรด้านนี้ยังไงก็ต้องการ ที่ว่าต้องรู้ศาสตร์ค่อนข้างรอบรู้เนี่ยก็เพราะว่าเช่นเช่นผมจบเครื่องกล ผมติดตั้งปั๊ม โอ้แรงมากอะไรมากใช้ได้หมดเลยทั่วตึก แต่มันไปสะเทือนห้องพัก เช่น คอนโดหรู ไอ้ห้องแพงมันนั้นอยู่ข้างบนเอาปั๊มน้ำติดตั้งข้างบน อย่างเนี้ย ก็จะทำให้การอยู่อาศัย มีมีเขาเรียกสิ่งรบกวนอ่าสะเทือนบ้างอะไรบ้างนี่นี่นี่คือ เรื่องที่ที่เราต้อง ให้ความรู้ว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะติดตั้งจำเป็นต้องติดตั้งเองคุณต้องอย่าลืมเรื่องนี้นะคุณต้อง นึกนึกออกไหมฮะอ่าอย่างนี้เป็นต้น นะครับก่อสร้างก็เช่นกัน เวลาเขาก่อสร้างเอ้ยมันสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ เช่นโอ้โหกระจกหมดเลย แล้วแดดเข้ามามันร้อนเนี่ยคุณไปโหลดแอร์ตั้งเท่าไหร่ เพราะนั้นโยธากับเครื่องกลต้องมาคุยกัน เวลาออกแบบเวลา จะแก้ไขยังไงอย่างนี้ เพราะนั้นมันมันมันต้องใช้ศาสตร์หลายหลายประเภทนั้นการทำงานร่วมกันในกลุ่มของเขาหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองที่พอรู้เรื่องนี้เขาก็สามารถไปหา consult หาอะไรมาคุย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้อง provide ให้กับภาคเอกชน เขาจะลดปัญหาเยอะใครอยู่คอนโดจะรู้ดีอ่ะ โอ้โหตีหนึ่งทำไมเสียงยังดังมาถึงเราเนี่ยนอนไม่หลับไม่มี นั้นอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ที่ best practice มันยังไม่ถึงขั้น ทำยังไงให้คนดูแลเนี่ยเข้าใจเรามีประสบการณ์แบบนี้ ที่เราเรียกว่า practice school เพราะนั้นเราจะคุยกับ เอช อาร์ จะคุยกับวิศวกรหัวหน้าเขาที่ดูแลแล้วรู้ว่าเออคนที่อยู่ใน field แบบนี้ มันขาดเหลืออะไรแล้วต้องเติมอะไร นั่นนั่นคือที่มาในการออกแบบหลักสูตร เพราะเพราะเราคิดว่าการเรียนรู้จาก ประสบการณ์เนี่ย มันจะ เขาเรียก ทำให้เรามีความทรงจำที่ดี และนำไปใช้งานได้ดี เทียบกับเรียนหนังสือ เราไม่เคยอ่านตำราว่ายน้ำหรือขี่จักรยาน แล้วเราก็ทำได้ ไม่มีใครในโลกนี้ทำได้ นอกจากไปฝึก